กำลังเดินทาง ได้มาประสบพบกับมังโปศุภรา
มังคยอ
ถามว่าผมเลย
เอ้ย ไม่ต้องพิธีรีตองขนาดนั้นเราสองคนคือสหายรักด้วยกัน
ผมฉัน ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะเจอราชบุตรหน้าที่นี้
ใบหน้าค่าตาดูสดใสจังเลยเจ้ามีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ผมฉันตอนนี้มีความรักมีคนรักแล้วอยากจะแนะนำให้รู้จักกับฝ่าพระบาท
เช่นเดียวกับข้าเหมือนกัน ด้วยตอนนี้จะดังเดินทางหมายจะกลับสู่ผู้การประเทศจะพาพระคู่มั่นกลับไปแต่งงานที่นั่นเจ้าก็มีคนรักเราก็มีพระคู่มั่นสองคนเนี่ยมันใจโชคดีจริงๆ
ถ้าเช่นนั้น ผมฉันอยากจะแนะนำให้พระองค์ท่านรู้จักนี่คือ แพทยาคนรักของฉัน
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
แพทยา
สายตาได้ประสบพบแพทยา
ฝ่าพระบาทท่าน ผู้หญิงคนนี้เป็นคนรักของเกล้ากระหม่อม พระองค์ท่านคงจะเข้าใจผิดแล้วกระมัง
มังคยอ พร้อมกับแพทยาจงฟังให้ดี แพทยาไม่ใช่คนอื่นคนไกล แพทยาคือพระกุมารของข้ามังโปศุภรา
เจ้าพี่
ความจริงถูกเปิดเผยมังคยอได้รับรู้
นี่คือพระฉายาลักษณ์ ที่ท่านอามังสุรเดชมอบให้กับข้า ด้วยนำตัวแพทยากลับสู่ผู้การประเทศ
ฝ่าพระบาท
ถ้าไม่มีกิจอันใดแล้ว ข้าขอทางจะพาแพทยากลับสู่ผู้การประเทศ
ทรงช้าก่อน ผมฉันเข้าใจว่า ด้วยความถูกต้องแล้ว พระองค์ท่าน ย่อมมีสิทธิ์ในตัวของแพรสยา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น แพรสยาเขาไม่ใช่ผักและปลา ขอให้ฟังจากปากของแพรสยาก่อนเถิด
มังคยอ เจ้าคือสหายรักด้วยข้า เราสองคนอยู่กันตั้งแต่เล็กจนโต จะเปรียบไม่ได้ก็เหมือนพี่และน้อง ฟังข้าให้ดีนะ แพทยาเนี่ยเป็นคู่มั่นตั้งแต่สมัยราชบิดา จวบจนถึงข้าพเจ้ามังโปศุภรา มันเป็นความประสงค์ ระหว่างแผ่นดิน หากมาดแม้นข้าพเจ้าไม่นำตัวแพทยากลับสู่ผู้กลางประเทศ เห็นที่จะต้องเดือดร้อนเป็นแน่ เราสองคนคือเพื่อนกัน มีกันแค่สามคนเท่านั้นที่ล่วงรู้ ไม่ถึงหูที่สี่คงไม่เป็นอะไร ข้าจะไม่ถือสาเอาความด้วยมังคยอได้โปรด
ขอเดชะพระองค์ท่าน แต่ขอให้ฟังจากปากของแพรสยาก่อนเถิด ในถ้าแพรสยา ยินยอมพร้อมใจที่จะไปกับฝ่าพระบาทบังโป ด้วยความเป็นเพื่อน ถึงจะรักแสนรักหม่อมฉัน ก็จะหลีกทางให้พะยะค่ะ
หม่อมฉันแพรสยา ถวายบังคมเจ้าพี่มังโปด้วยไหมคะ
แพทยา
หม่อมฉันต้องขอประทานอภัย ที่เรื่องราวทั้งหมดมันต้องกลับกลายเป็นเช่นนี้ แต่การมั่นหมายระหว่างสองแผ่นดิน หม่อมฉันขอบอกตามตรง ว่าหม่อมฉัน ไม่เคย คิดที่จะเต็มใจแต่งงานกับเจ้าพี่เลย เนื่องด้วยเราทั้งสองคนไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อน จึงไม่รู้จักอุปนิสัยใจคอหม่อมฉันแพศยาผู้นี้จึงได้ตกลงปรงใจเป็นคนรักของมังคยอแล้วก็ไม่คิดจะรักใครอีกได้โปรดเถิดไหมคะ เจ้าพี่ได้โปรดตัดใจ แล้วก็กลับไปเพราะไม่ว่ายังไงเกิดขึ้นหม่อมฉันแพศยาจะไม่ไปแต่งงานกับเจ้าพี่ไหมคะ
แพสยา
พระองค์ท่าน หวังว่าทุกสิ่งอย่างพระองค์ท่านคงเข้าใจ แล้วถ้ามีโอกาส เราคงได้พบเจอกัน
ไปเถิด
ช้าก่อน ข้าจะถอดยศถาบรรดาศักดิ์ เราสองคนคือเพื่อนกัน มังคยอ ได้โปรดเถิด ข้าก็ลูกผู้ชาย เจ้าก็ลูกผู้ชาย เรื่องนี้ไม่ถึงหูที่สี่คงไม่เดือดร้อนไปแน่ และข้ามังโปสุภรา
ฝ่าบาท อย่าทรงทำแบบนี้
มังคยอ เพียงผู้หญิงคนเดียวข้าพเจ้ายังไม่สามารถดูแลได้ แล้วประชาราษฎรแห่งผู้การประเทศ ใครจะนับถือด้วยข้ามังโปสุภราเป็นกษัตริย์องค์ใหม่
พระองค์
หากไม่มีแพสยากลับไป ข้าเดือดร้อน ได้โปรดเถิด
ฝ่าบาท อย่าทรงทำให้กระหม่อมต้องลำบากใจ บังคับสิ่งใดบังคับได้ แต่ถ้าบังคับใจผู้หญิง หม่อมฉันก็รู้สึกผิดไปตลอดชีวิต พระองค์ท่านก็ฟังจากปากของแพรสยาแล้ว ขอเดชะ ทรงตัดใจเถิดฝ่าพระบาทสิ่งที่พระองค์ขอ หม่อมฉัน ให้ไม่ได้จริงๆ
อย่าทำให้เรื่องมันบานปลายเลยไหมคะ ไปเถิด
พูดดีก็แล้ว พูดร้ายก็แล้ว กูต้องการแพสยา คำตอบสุดท้ายจะได้หรือไม่
ไม่ได้พี่ยะค่ะ
ข้าไม่ได้ นับจากวันนี้เป็นต้นไป คำว่าเพื่อนระหว่างมึงกับกูมันขาดกัน เราสองคน มาสู้กันว่าใครมันจะตายไปข้างหนึ่ง
ในเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่อง
พี่
ก็ต้องใช้กำลังครับพี่น้อง เขาจะทำเช่นไรติดตามชมครับ
ขอร้อง
ขอถามสักน้อยตอบหน่อยเถิดนา สองชายราชา เชิงชัน นั่นชายคนใหม่แต่เราคงมา ช่วยตัดสินกันคิวโกง มึงชายคนใหม่ แต่กูคู่มันช่วยตัดสินกันใครโกง มังคยอ จะทำเช่นไรครับ
ฐานะ คู่ มัน ของท่านนะมี แต่ตัวเรานี้ ว่านา ไม่คิดเป็นคู่ อยู่เคียงข้างหญิงเลือกผู้สร้างประสงค์
อย่าทำแบบนี้
อย่าส่งละลานผ่านพลอ วอนพี่มังกรจงโปรด ผมฉันไม่ได้รักเจ้าพี่ กลับไปเถอะ
มังคยอจะตัดสินใจเรื่องใดครับพี่น้อง
กล่าวคิดสมา เพื่อก็คือมิตรนาย แต่ยืนคิดควรใคร
คืนแพรสยามาซะ
กล้าคงใจดำ ทำไม่ได้ ขอตัดสินใจจงโจ ขอยอมพลิกลิ้น สิ้นลายเสียเธอ กล่าวไม่ตกลง
อย่าทำแบบนี้เลยไหมคะ
มึงเคยขอกูเข้าไว้ กูเคยให้มึงไว้ แต่ครั้งนี้กูขอมึงมึงกลับปฏิเสธด้วยกู ครั้งสุดท้าย จะคืนแพรสยาให้กับกูหรือไม่
สิ่งที่พระองค์ท่านขอ นั่นคือการทำให้แพรสยาต้องลำบากใจไปตลอดชีวิต หม่อมฉัน ก็ขอตัดสิน ด้วยน้ำใจของตนเอง ความเป็นเพื่อนหม่อมฉันให้ไม่ได้
มึงให้ไม่ได้งั้นมึงตาย
นี่นะครับพี่น้องเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เพื่อต้องการอยากจะได้ แพรสยาเป็นคู่มั่นครับพี่น้อง